นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมาติมาตาปิตโร อุปชายิยาติ วุจเร อาหุเนยยาจะปุตตานัง ปะชายะอนุกัมปยติ บัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาสัจธรรมคำสอนของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาฉลองศรัทธาแห่งสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลาต่อไป ณ โอกาสวันนี้ท่านสาธุชนพุทธบริษัทได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญบารมี เพราะอาศัยศรัทธาความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย และต่อไปนี้ก็จะได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นส่วนของธรรมสวมัย อันเป็นการแสดงถึงคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่หมั่นสดับตรับฟังธรรมย่อมได้รับอานิสงส์เป็นอเนกประการ ดังจะได้แสดงเป็นลำดับต่อไป ธรรมดาบุคคลที่ถือกำเนิดออกเกิดมาในโลกโดยที่ไม่มีพ่อแม่ ไม่มีปรากฏในโลก ทุกชีวิตต้องอาศัยพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเท่านั้น ถือได้ว่าท่านทั้งสองมีพระคุณต่อบุตรธิดา ยากที่จะหาอะไรมาเปรียบปานได้ ด้วยว่าพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามา เมื่อให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงดูและรักษาเราให้เจริญเติบโต สั่งสอนบอกศิลปวิทยาต่างๆแก่เรา พ่อแม่มีความรักใคร่เอ็นดู เฝ้าทะนุถนอมเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ช่วยกันฟูมฟักรักษาจนคลอดออกมาเป็นเด็กทารก แล้วยังบำรุงเลี้ยงจนเติบใหญ่ แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงยกย่องมารดาบิดาไว้ในฐานะสี่สถานคือ หนึ่ง พ่อแม่เป็นพรหมของลูก เพราะท่านมีคุณเหมือนพระพรหมสี่อย่าง คือ เมตตา มีความรักใคร่ลูก กรุณา มีความสงสารลูก มุทิตา มีความยินดีเมื่อลูกได้ดี อุเบกขา มีจิตใจเป็นกลางวางเฉยได้ เมื่อลูกได้ดี มีสุขสบายดีแล้ว สอง พ่อแม่เป็นครูอาจารย์ของลูก ท่านมีหน้าที่พร่ำสอนลูกมาตั้งแต่ เล็กจนโต แม้เป็นผู้ใหญ่แล้วพ่อแม่ก็ยังคอยแนะนำสั่งสอนอยู่เสมอ พ่อแม่สามพ่อแม่เป็นเทวดาของลูก คือท่านมีหน้าที่เลี้ยงดูปกปักคุ้มครองรักษา รวมถึงบำรุงเลี้ยงให้มีความเจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไป สี่พ่อแม่เป็นพระของลูก เพราะท่านมีจิตใจที่ประเสริฐสูงสุด มีความรักและปรารถนาดีต่อลูกเสมอ อนึ่งพ่อแม่ชื่อว่าเป็นทักขิไณยบุคคล คือพระอรหันต์ตามธรรมดาของพระอรหันต์ ท่านมีจิตใจสงบเยือกเย็นไม่ถือโทษโกรธเคืองใครทั้งนั้น แม้ใครจะทำผิดกับท่าน ท่านก็ไม่โกรธ พ่อแม่ก็เหมือนกัน เมื่อลูกทำผิดมาแล้ว ท่านก็ยกโทษให้ ให้อภัยแก่ลูกอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพราะความรักในลูกเป็นประการสำคัญ ดังนั้นพ่อแม่จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่บุตรอย่างยิ่งใหญ่หลวง ยากที่จะหาอะไรมาเปรียบปาน ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย กว่าที่พ่อแม่ของทุกคนจะเลี้ยงลูกให้เติบโตได้นั้น ท่านมีความลำบากมากที่สุด ท่านลำบากเพื่อใคร ท่านทั้งหลายลองนึกคิดตรึกตรองดูให้ดี เราเป็นผู้เราผู้เป็นลูกมีชีวิตอยู่รอดมาได้ก็เพราะอาศัยเรือนนะเรือนสามน้ำสี่ คือเรือนได้แก่ที่อยู่อาศัย น้ำได้แก่สิ่งที่เราได้ดื่มกินนั่นเอง เรือนสามได้แก่หนึ่งเรือนครรภ์ทุกคนต้องอาศัยครรภ์แม่เกิดมา สองเรือนตัก ทุกคนต้องอาศัยเรือนตักพ่อแม่นอน สามบ้านเรือนทุกคนต้องอาศัยบ้านที่พ่อแม่ปลูกไว้ให้อยู่อาศัย นอกจากเรือนทั้งสามแล้ว ยังต้องอาศัยน้ำสี่ได้แก่ หนึ่งน้ำนม คนเรากินน้ำนมแม่เติบโตมาก็ด้วยน้ำนมแม่ น้ำนมแม่ถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐที่สุด น้ำนมของแม่มีคุณค่ามากเหนือสิ่งอื่นใด ไม่มีอะไรเปรียบได้ มีคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าจะเอาแผ่นดินทั้งหมดมาเป็นปากกา เอาท้องฟ้าทั้งหมดมาเป็นแผ่นกระดาษ เอาน้ำในมหาสมุทรทั้งหมดมาเป็นน้ำหมึก แล้วจดจารึกถึงคุณค่าแห่งน้ำนมของแม่ แม้แผ่นดินสิ้นไปก่อน กระดาษเต็มก่อน หรือน้ำในมหาสมุทรหมดไปก่อน ก็ไม่อาจพรรณนาพระคุณของแม่ให้หมดลงได้ สองน้ำคำคือถ้อยคำพูด พ่อแม่มักพูดกับลูกด้วยคำที่ไพเราะเพราะพริ้ง ถ้อยคำพูดทุกคำแสดงให้เห็นถึงความโอบอ้อมอารีที่พ่อแม่มีต่อลูก ตั้งใจอบรมสั่งสอนลูกด้วยกริยาและคำพูดอ่อนหวานไพเราะและน่าฟัง กล่อมลูกเมื่อเล็กๆด้วยคำที่เสนาะหู สามน้ำใจ พ่อแม่เป็นผู้มีน้ำใจที่ประเสริฐ รักลูกเท่าเทียมเสมอภาคกัน เวลาที่ลูกลำบากเดือดร้อนในเรื่องต่างๆ ก็พยายามช่วยเหลือเท่าที่ช่วยจะช่วยได้ เห็นอกเห็นใจลูก น้ำใจของพ่อแม่ที่มีต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลาย สี่ น้ำเหงื่อ พ่อแม่ทุกคนต้องอาบเหงื่อต่างน้ำทำการงาน เพื่อหาเงินในการเลี้ยงดูบุตรธิดา โดยปกติพ่อแม่ทำอะไรมักนึกถึงลูกก่อนเสมอ ยอมอดทนตรากตรำทุกอย่างก็เพื่อลูก หวังความเจริญของลูกฝ่ายเดียว การที่เรามีชีวิตและเจริญเติบโตมาได้ก็เพราะอาศัยเรือนสามน้ำสี่ของพ่อแม่ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพ่อแม่มีพระคุณต่อเรามาก การ การรู้จักพระคุณของท่านแล้วทำตอบแทนเรียกว่ากตัญญูกตเวที กตัญญูคือรู้คุณ กตเวทีคือการตอบแทนคุณ ความกตัญญูกตเวทีนี้เป็นหน้าที่ของลูกต้องทำต่อพ่อแม่อยู่เสมอ และทำอยู่เนืองนิจ เพราะท่านทั้งสองดำรงอยู่ในฐานะผู้สร้างและเป็นผู้รักษา เป็นผู้ที่มีแต่ให้ทุกอย่าง ทั้งชีวิตและปัจจัยเลี้ยงชีพแก่ลูก ด้วยความรักความเมตตาบริสุทธิ์ โดยมิได้หวังผลตอบแทน ผู้เป็นลูกควรระลึกไว้เสมอแล้วพยายามตอบแทนพระคุณของท่าน ผู้ที่ทำได้เช่นนี้ ชื่อว่าได้สร้างกรรมดี
น้ำก่อน
ย่อมได้รับผลแห่งกรรมดีมีความสุขความเจริญเป็นนิจ
ไม่น้ำนี่ ก่อน
ดังพุทธภาษิตว่า นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา แปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คำว่าแม่นั้น แม้เป็นคำสั้นๆ แต่ก็มีความหมายกว้างขวางในฐานะที่เป็นผู้ให้กำเนิด ความเป็นแม่นั้นเริ่มจากเวลาที่ลูกน้อยถือปฏิสนธิในครรภ์ ตลอดระยะเวลาที่ลูกน้อยอยู่ในครรภ์ เก้าถึงสิบ เดือน ผู้เป็นแม่ก็เฝ้าทะนุถนอม จะกินอะไรก็ระมัดระวังกลัวจะเกิดอาการแสลง ทำอะไรก็มักคิดถึงลูกน้อยในครรภ์ตลอดเวลา ด้วยกลัวว่าจะกระทบกระเทือน ตราบถึงวันที่ลูกคลอดออกจากครรภ์ลืมตาดูโลก ความรู้สึกของแม่นั้นที่ได้ยินหรือได้เห็นลูกน้อยก็เปลี่ยนไปทันที โดยเมื่อตอนยังไม่มีลูกที่จะรัก จะหวงหาอาทรเอาใจใส่ดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำ รู้สึกรับผิดความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดีก็มีน้อย จะทำอะไรมักทำตามใจตัวเองเป็นส่วนมาก ไม่คอยหวงกังวล
ไม่ไม่ไม่อยู่ทาง
เรื่องนั้นเรื่องนี้
อยู่
แต่พอมีลูกก็รู้จักว่า แต่พอมีลูกหรือรู้ว่าลูกน้อยปฏิสนธิในครรภ์แล้ว ความรักความห่วงหาอาทรและความรับผิดชอบทุกประการจะเกิดขึ้นแก่แม่ทันที แม้แต่จะเยือนย่างก็ระมัดระวังไม่ให้พลั้งพลาดซวนเซหรือล้มลง เพราะกลัวจะเป็นอันตรายแก่ลูกในท้อง เฝ้ารักษาอย่างสุดกำลัง และเมื่อถึงเวลาคลอด แม่เป็นผู้มีความเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิต เป็นอะไรที่แสนทรมานมาก ไม่มีสิ่งใดเทียบเท่าเทียม ดังคำที่กล่าวกันว่า ยามที่แม่เจ็บท้องจะคลอดลูกนั้น เหมือนกับลอยล่องอยู่กลางทะเลหลวง ชีวิตฝากไว้กับท่อนไม้เล็กๆ เสี่ยงกับความเป็นความตายเท่ากัน เสียงร้องโอดโอยของแม่นั้นมันแทรกเสียงวาบสะท้านใจ ตราบใดที่แม่ยังร้องอยู่ก็ไม่สบายใจ กระวนกระวายใจเป็นอย่างมาก ตราบใดที่ได้ยินเสียง อูแวอูแว นั่นก็หมายความว่าความโล่งอกและความสบายใจปลื้มปิติยินดีย่อมมีแก่แม่ทุกคน การได้ยินเสียงลูกน้อยนั้น สามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดได้เสียสิ้น ลูกที่เกิดมานี้นั้นไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกหญิง จะมีรูปรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แม่ก็ยอมรับและทุ่มเทความรักให้แก่ลูกทั้งสิ้น พยายามทะนุถนอมเลี้ยงดูฟูมฟัก ป้องกันลิ้นไร ป้อนข้าวป้อนน้ำคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่แสดงอาการเบื่อหน่ายรังเกียจใดๆเลย กลับเต็มใจทุ่มเทความรักให้ลูกเสมอ เมื่อลูกเติบใหญ่ขึ้นมาหน่อย แม่ก็จะคอยสอนลูกให้รู้จักดูดนม รู้จักเรียกพ่อเรียกแม่เป็นต้น จะเห็นได้ว่าแม่มีความใกล้ชิดมากกว่าพ่อ แม่โอบกอดลูกไว้กับอกอยู่เสมอ ทั้งยามสุขและทุกข์ ในให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูกหญิงลูกชายให้เติบโตด้วยกันทั้งนั้น ในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงวางหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ไว้สี่อย่าง เพื่อให้พ่อแม่ต้องปฏิบัติต่อลูกดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ละเว้นความชั่วโดยการป้องกันปราบป้องป้องกันห้ามปราม ไม่ให้ลูกทำความชั่ว ต้องพยายามชี้แจงเหตุผลให้ชัดเจนและเป็นผู้นำในการละชั่วด้วย สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี โดยการปลูกฝังให้ลูกๆรักการทำความดีหมั่นขวนขวายก่อคุณความดีเป็นนิจ สาม ให้ศึกษาศิลปวิทยา พ่อแม่นั้นถือว่าเป็นบุพาจารย์ คือเป็นครูคนแรกของลูก หน้าที่สำคัญคือการให้ศึกษาแก่ลูก เพราะการให้การศึกษาก็คือการให้อนาคตแก่ลูก วิชาความรู้เป็นสมบัติติดตัวลูกไปตลอด เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด สี่ หาคู่ครองที่สมควรให้ เบื้องต้นพ่อกับแม่ต้องเป็นธุระจัดการให้ลูกมีครอบครัวที่ดี มีคู่ครองที่สมควร ห้า มอบทรัพย์มรดกให้ในสมัยที่สมควร ทรัพย์มรดกในที่นี้หมายถึงทรัพย์ภายนอก เช่น แก้วแหวนเงินทองเป็นต้น และอาจจะเป็นทรัพย์ภายใน ซึ่งหมายถึงวิชาความรู้ต่างๆก็ได้ ที่กล่าวมาทั้งห้าข้อนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องทำให้แก่บุตรธิดาของตน และเมื่อบุตรธิดาเจริญเติบโตมีการศึกษามีการงานและมีเหย้ามีเรือน รวมถึงมีหลักฐานมั่นคงแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของบุตรธิดาหรือลูกๆ ที่จะตอบแทนคุณความกตัญญูกตเวที พระพุทธองค์ทรงวางหลักปฏิบัติหรือหน้าที่ที่บุตรธิดาจะต้องทำแก่พ่อแม่ เพื่อเป็นการทดแทนอุปการคุณที่ท่านมีต่อลูกห้าประการ คือ หนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ กิจข้อนี้นับว่ามีความสำคัญยิ่ง เมื่อลูกๆมีโอกาสอย่าละเลยกิจข้อนี้เป็นอันขาด เพราะเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน ผู้ที่ทำหน้าที่ข้อนี้ได้อย่างสมบูรณ์ จัดได้ว่าเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ทำอะไรมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ทั้งพ่อแม่ท่านก็ชื่นใจ สอง ช่วยทำกิจของท่านเพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน งานอะไรก็ตามที่สามารถช่วยท่านได้ก็รับอาสาทำโดยที่ท่านไม่ต้องออกปากบอก หน้าที่ของลูกคือช่วยพ่อแม่ทำงานให้ดี เรียนให้จบ มีความประพฤติที่ดีงาม ประกอบกิจการเพื่อความเจริญของตัวเอง ครอบครัวและประเทศชาติ สาม ดำรงวงศ์ตระกูล สาม ดำรงวงศ์สกุล วงศ์ตระกูลนั้นถือว่าเป็นเกียรติยศสืบต่อกันมาหลายทอด ต้องพยายามรักษาเอาไว้ชั่วกาลนาน วงศ์ตระกูลใดที่มีชื่อเสียงเกียรติยศปรากฏในสังคม คนในตระกูลนั้นก็มีศักดิ์ศรี มีหน้ามีตาไปด้วย นับเป็น เป็นที่น่านับถือของคนทั่วไป สี่ ประพฤติตนให้เป็นผู้ควรรับมรดก ทรัพย์มรดกนั้นเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องมอบให้ลูก เพราะท่านก็ไม่สามารถนำไปด้วยได้หากสิ้นชีพแล้ว เพราะฉะนั้นลูกเป็น ลูกเป็นผู้ควรทำตัวให้เหมาะสมที่จะได้รับทรัพย์มรดกจากพ่อแม่ ท่านจะได้สบายใจไม่มีความห่วงใยอะไร เมื่อท่านจากลูกไปก็จะจากไปอย่างตาหลับ หมดห่วงในทรัพย์สมบัติต่างๆ ห้า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน กิจข้อนี้เป็นไปตามหลักของพระพุทธศาสนา ก็คือการทำบุญอุทิศไปให้ท่านผู้สิ้นวายชนม์ไปแล้ว เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ความอารักษ์และความอาลัย ไม่ทอดทิ้งท่าน ผู้เป็นลูกไม่ควรละเลยกิจข้อนี้ ควรหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านตามโอกาสที่สมควร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พ่อแม่เป็นผู้ที่มีคุณต่อลูกมากที่สุด ทั้งในฐานะผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูให้เจริญเติบโต ตลอดถึงพร่ำสอนบุตรธิดาในเรื่องต่างๆ พระคุณของท่านทั้งสองนั้นมีความมากมายที่สุดที่จะพรรณนาให้ได้หมด ในการจะทำตอบแทนอุปการคุณของท่านนั้นไม่มีวันหมดสิ้นได้ ดังในมาตาปิตุคุณสูตร พระไตรปิฎก สมเด็จพระบรมศาสดา ตรัสไว้ว่าบุคคลสองท่านมารดาบิดาเป็นผู้ที่ลูกลูกจะสนองคุณได้โดยยาก ไม่ว่าลูกชายลูกสาวจะแบกมารดาบิดาไว้บนบ่าทั้งสอง คนละข้าง เลี้ยงดูให้ท่านถ่ายอุจจาระปัสสาวะอยู่บนบ่าทุกวันทุกคืน โดยไม่ขาดสาย ตลอดเวลาร้อยปี ก็ไม่สามารถทดแทนบุญคุณของท่านได้ ข้อความดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าพระคุณของพ่อแม่นั้นที่ยากที่จะตอบแทนได้หมด พระคุณของท่านที่มีต่อลูกมีมากมายเหลือคณานับได้ ในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ดังความปรากฏในพระไตรปิฎกว่า ถ้ามารดาบิดาเป็นผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีศีล ไม่มีธรรม เป็นเครื่องประพฤติ แต่ลูกแนะนำชักชวนทำให้บิดามารดาเป็นผู้มีศรัทธา มีศีล มีธรรม เป็นเครื่องประพฤติได้ นั่นแหละได้ชื่อว่าทดแทนบุญคุณของมารดาบิดาได้อย่างประเสริฐ แม้พระพุทธองค์ก็ทรงแนะนำชักชวนให้พระพุทธบิดาเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ดังที่อาตมาภาพได้แสดงมานี้เห็นได้ชัดเจนว่า พ่อแม่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงที่อุตส่าห์ป้อนทะนุถนอมกล่อมเลี้ยงดู น้ำนมของแม่นั้นเปรียบเสมือนสายเลือดในอก น้ำนมทุกหยดทุกหยาดที่ลูกดื่มกินนั้นกลั่นมาจากเลือดของแม่และพ่อในฐานะที่เป็นผู้ให้กำเนิด ก็เป็นบุคคลที่สำคัญในชีวิตเช่นกัน เพราะหากว่าไม่มีบิดามารดาเราทั้งหลายก็ไม่สามารถถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกได้ การทำตอบแทนคุณของท่านนั้นแม้เป็นการทำที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ แต่เราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน ควรตั้งหน้าบำเพ็ญกุศลความดีมีประการต่างๆ ประพฤติตนเป็นคนดีของพ่อแม่ เป็นพลเมืองดีของสังคม ไม่ทำให้ท่านต้องลำบากใจ หมั่นดูแลท่านให้ได้รับความสะดวกสบายตามอัตภาพ และควรทำเสียตั้งแต่เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ และตามกำลังความสามารถที่เราทำได้ แม้เป็นเด็กก็สามารถตอบแทนคุณท่านด้วยการตั้งใจเล่าเรียนศึกษา ประพฤติดีงามตามหน้าที่ให้ดีที่สุด เมื่อเติบใหญ่ก็เลี้ยงดูท่านทั้งกายและใจ และแม้ท่านจะล่วงลับไปแล้วก็พยายามทำบุญอุทิศกัลปนาผลไปให้ท่านบ้าง เพียงเท่านี้ท่านก็พอใจชื่นใจปลื้มใจในลูกๆ และลูกๆก็ได้ชื่อว่าเป็นลูกที่ดี มีแต่ความเจริญก้าวหน้าดำรงชีวิตอยู่ด้วยความผาสุกบนโลกนี้ และย่อมเป็นที่ประเสริฐ และย่อมเป็นที่สรรเสริญของคนทั่วไป ก็ด้วยอานิสงส์ที่ได้ทำตอบแทนค่าน้ำนม ดังที่แสดงมาแล้ว ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้สาธุชนพุทธบริษัทผู้มีจิตใจเป็นบุญกุศล จงประสบแต่ความสุขความเจริญ และประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง ทุกประการเทอญ แสดงธรรมพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธมยังพระธรรมเทศนังกะลังกะโลมาเซ สาธุ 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 การแสดงธรรมจบ ลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอ่ะเจ้าภาพ หลวงพ่อครับถวายกัณฑ์เทศน์เดี๋ยวจะได้เตรียมกรวดน้ำ ยกกัณฑ์เทศน์มาเลย ครับก็เตรียมกรวดน้ำ รับพรผาสุกต่อไปครับ